สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันมาที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ดูบรรยากาศด้วยค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ นะคะ มีท่านผู้ชมมาชมกันเยอะเลยนะคะ นะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีภูเขาล้อมรอบด้วยนะคะภูเขาล้อมรอบ เนี่ยล้อมรอบข้างนอกเลยค่ะด้านนอกเป็นภูเขาทั้งหมดเลยนะคะ เป็นภูเขาสูงทั้งหมดเลยนะคะล้อมรอบเลยค่ะ ลักษณะอันเนี้ยแบบเหมือนกับเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ นะคะ ที่อุดมสมบูรณ์เพราะว่าจะมีภูเขาสูงมากล้อมรอบนะคะ เราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินดู ไปเรื่อยๆค่ะ นะคะ ถ่ายให้เห็นดิฉันด้วยค่ะแอดมินจ๋า นี่ค่ะ มีที่เขาเหมือนกับขุดพบนะคะ นี่นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะรอตามคิวไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ตอนนี้โควิดก็เลยมีจุดคัดกรองนะคะ ก็ต้องมาทำ เรื่องจุดคัดกรองตรงนี้นะคะ มาเดินมาแล้วก็ขึ้นมาเลย นะคะ นะคะ ดีค่ะ เราต้อง save ตัวเองเอาไว้ต้องคัดกรองก่อนนะคะ เรามาถึงปุ๊บเขาจะมีจุดคัดกรองแล้วก็ยืนค่ะ
ผ่านได้ค่ะ
ผ่านแล้วก็เดิน
ผ่านได้ค่ะ
นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่ค่ะคอยดูแลนะคะ
ผ่านได้ค่ะ
สะดวก ได้รับความสะดวกสบายนะคะ แล้วเราก็จะมาเนี่ยค่ะ มาเซ็น นะคะ นะคะ แล้วถ้าใครที่มาเป็นหมู่คณะก็นี่เลยค่ะเขาจะมีกิจกรรมมีวันไหนวันไหนเขาจะแจ้งให้เลยค่ะนะคะ นะคะ ชมพิพิธภัณฑ์ กิจกรรมท่องเที่ยว หมู่คณะฟรีนะคะ นะคะ ส่วนค่าที่ตั๋วมีตั๋วเราต้องเสียตั๋วค่ะบ้างเล็กน้อยไม่แพงค่ะ ถูกๆก็คือนี่แหละค่ะ เด็กต่ำกว่า 12 ปี มันไม่ค่อยสะดวกเด็กต่ำกว่า 12 ปีฟรีนะคะ ถ้า 12 ปีขึ้นไปเพียง 10 บาทนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ เนี่ย พอขึ้นจาก ประมาณ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ยก็จะเสียแค่20 บาท ถึงอายุ18ถึงประมาณ59 20 บาทนะคะ แล้วก็ผู้ สูงวัย เกษียณแล้วนะ60 ปีฟรีค่ะนะคะ ส่วนต่างชาติ ก็ตามนี้เลยค่ะนะคะเด็กๆก็จะ30นะคะ ผู้ใหญ่ก็60 บาทนะคะแล้วเราก็จะเสียตรงนี้ ตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะพี่ขาตรงนี้ค่ะ นะคะตรงนี้ คือจุดจำหน่ายตั๋วอยู่ตรงนี้นะคะ นะคะแล้วก็มา ส่วนตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้เป็นร้านสวัสดิการค่ะนะคะ เป็นร้านสวัสดิการของ ทรัพยากรธรณีนะคะ นะคะ ก็จะมีสินค้าขายนะคะ นะคะน่าเที่ยวค่ะร่มรื่นค่ะดูบรรยากาศ นะคะ ร่มรื่นแล้วก็มีนี่ค่ะ ศูนย์ศึกษาวิจัยพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ เห็นไหมคะไป เราเข้าไปชมข้างในเลยค่ะดิฉันซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะ ตอนนี้เราเข้าไปชมข้างในเลย ดีค่ะวันนี้ คือวันนี้เป็นวันธรรมดาใช่ไหมคะ วันธรรมดาก็จะ ผู้ชมก็จะไม่ค่อยเยอะมากนะคะ นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเยอะมากไม่เหมือนเสาร์อาทิตย์นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ย ทีนี้ก็จะผ่านจุดคัดกรองอีกที่หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะพอดีลงจะทำลงโฆษณาให้ค่ะ
อ๋อครับผม
นะคะนี่เป็นจุดคัดกรองอีกที่นะคะ
ครับผมเชิญครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ก็เราก็จะเข้ามาตรงนี้ค่ะนะคะ มันจะมืดนิดๆนะคะ นี่ค่ะ ขออนุญาตถอดแว่นนะคะ ทีนี้ก็ จะเป็นการแสดง เรื่องเกี่ยวกับลูกโลกค่ะซีกจำลองอะไรเงี้ยลักษณะนี้นะคะ แล้วก็วัฏจักร เกี่ยวกับเรื่อง ลักษณะการเคลื่อน ตัวของเปลือกโลกนะคะ แล้วก็ เราเนี่ย วัฏจักรและเกิดการสลายของหินนะคะ ตัวนี้นะคะ และธรรมชาติกำเนิดสิ่งมีชีวิต แต่ที่นี่บอกได้เลยนะคะภูเขาล้อมรอบจริงๆเลยนะคะ ภูเขาล้อมรอบจริงๆเลยค่ะข้างนอกนี่รู้เลยว่าทำไมไดโนเสาร์พวกนี้ถึงได้อยู่เพราะว่ามันเป็นแหล่งที่สมบูรณ์นะคะเป็นแหล่งที่สมบูรณ์ตามธรรมชาติเมื่อเป็นพันๆปีเลยนะคะพวกเนี้ยเป็นพันๆปีก่อนนี้นะคะ นี่ค่ะ กำเนิดสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็จะมีมาเรื่อยๆเป็น step นะคะก็จะเป็นประวัติเพราะว่าจากเซลล์ นะคะสู่สรรพชีวิตนะคะ กำเนิดสิ่งมีชีวิต แล้วก็จะมีซากดึกดำบรรพ์ อันนี้จะเป็นสารคดีก่อนนะคะแล้วก็จะมีเรื่องราวเป็น story นะคะไปเรื่อยๆนะคะ นะคะ นี่ก็จะมีพวก ซากของสิ่งมีชีวิตเมื่อ หลายพันปีก่อนนะคะนี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวฉันต้องเปลี่ยนแว่นแล้วค่ะเพราะว่า ต้องใช้แว่นสายตานะคะ เนี่ยดูปลาลักษณะหน้าตาก็จะ คือจะไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ค่ะ นะคะ นี่อันนี้เป็นสิ่งมีชีวิตเมื่อหลายพันปีก่อนนะคะ นี่ค่ะตามนี้เลยค่ะ ใส่แว่นก่อนนะจ๊ะไม่ได้แว่น นี่ค่ะ อันนี้เป็นของต่างประเทศนะคะประเทศโมร็อกโกอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยไปแค่ตรงนี้ค่ะ นี่ก็เป็น ถิ่นกำเนิดไดโนเสาร์นะคะ เห็นไหมคะ นะคะไปเรื่อยๆนะคะ นะคะเข้า วิวัฒนาการของไดโนเสาร์ทั่วโลกจะมีหมดเลยค่ะนะคะมีประวัติ ดูได้ค่ะ
ไดโนเสาร์สัตว์ที่เคยมีชีวิตอยู่บนระบบนิเวศสายพันธุ์ที่เคยครอบครองระบบนิเวศที่ใหญ่และรุ่งเรืองในอดีต เรามาลองศึกษาและค้นคว้าหาความจริงกันว่า
นี่ค่ะเขาจะมีจอให้เราเลยแล้วก็เขาก็จะบอกประวัติเล่าประวัติไดโนเสาร์ทั้งหมดนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
อะไรที่สายพันธุ์ที่เคยยิ่งใหญ่สูญพันธุ์ไปจากโลกใบนี้ มีหลายทฤษฎีด้วยกันที่พูดถึงการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์
เนี่ย
แต่มีทฤษฎีหนึ่งซึ่งเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวาง
เราจะเริ่มดูตั้งแต่ไหนก่อนมานี่ก่อน เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ อันนี้เป็นไดโนเสาร์ชนิดใหม่ที่เกิดในประเทศไทยนะคะ นี่นะคะ ตามแบบในรูปนี้เลยค่ะนะคะ นะคะ เขาจะมีรายละเอียดบอกให้หมดเลยนะคะ3 ศตวรรษ นะคะ ไทยกับฝรั่งเศสมาค้นพบนะคะนี่ค่ะ นะคะ กด นี่ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนสตอรี่นะคะไดโนเสาร์ในประเทศไทยนะคะ ก็คือจะมีเรื่องราวอยู่ในนี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างมาจากไหนเกิดใครเป็นผู้ค้นพบอะไรเงี้ยลักษณะนี้นะคะ ภูเวียงค่ะ ภูเขาภูเวียง
การค้นพบไดโนเสาร์ครั้งแรกของประเทศไทย
นี่ค่ะ เราสามารถ search ดูได้นะคะตอนนี้เราจะบอกคร่าวๆนะคะเราจะไปเรื่อยๆนะคะ นี่เห็นไหมคะเห็นไหมคะนี่ค่ะเป็นภูเขา
อย่างจริงจัง
ล้อมรอบ ทั้งหมดนี่นะคะ
ของไดโนเสาร์ในประเทศไทย
นี่ค่ะ
มากมาย
เห็นไหมคะไป
สายพันธุ์
นี่ก็จะเป็น
จึงค้นพบไดโนเสาร์
ตรงนี้นะคะ
สายพันธุ์ใหม่ของโลกมาจากท่องเที่ยว
นี่ค่ะ อันนี้เป็นการพบครั้งแรกคือชิ้นนี้ค่ะ นี่นะคะไดโนเสาร์นะคะ ชิ้นนี้ค่ะเป็นข้อของน่าจะเป็นข้อของหัวเข่านะคะเห็นไหมคะ ชิ้นใหญ่มาก นี่ค่ะ นี่ก็เป็นนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ อันนี้ด้านนอกของอาคารนี้นะคะเป็นอย่างนี้เลยค่ะด้านนอกเป็น ภูเขาสูงๆแล้วก็เป็นที่ราบนะคะ เนี่ย นี่นะคะ เราก็มาตรงนี้ เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ แสดงว่าที่นี่สมบูรณ์นะคะ นี่แหล่งที่คุณค้นพบนี่ค่ะจะอยู่ตรงนี้เลยแหล่งค้นพบอยู่ส่วนกลางนี่เลยนะคะเห็นไหมคะ ส่วนกลางนะคะ แล้วต่อไปก็ เป็นประวัติเราก็ดูได้จากในนี้เลยค่ะเนี่ย ส่วนนี้ ก็มีครอบขัง เขาก็จะมี
ไม่เป็นไร
ประวัติมีให้เราดูหมดเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะคะให้เพื่อนๆอ่านตรงนี้นะคะ หลุมที่ค้นพบครั้งที่สองถ้ำเจียนี่ค่ะ นี่นะคะมันจะเป็นชิ้นส่วนนะคะ ที่สามค่ะที่สามคือนี่ค่ะ ห้วยประตูตีหมานี่นะคะ พวกไดโนเสาร์พวกนี้ที่ค้นพบส่วนใหญ่เป็นไดโนเสาร์กินพืชค่ะนะคะกินพืชนะคะ กินพืช นี่นะคะอันนี้หลุมที่8หินลาดป่าชาติแสดงว่าทั้งหมดในพื้นที่เนี่ยค่ะ เป็นสถานที่ที่ไดโนเสาร์อยู่ทั้งหมดเมื่อเป็นพันๆปีที่แล้วนะคะ หลุมที่9ลานหินลาดยาวค่ะนะคะ ประมาณอันนี้ค่ะตัวเนี้ย130 ล้านปีตัวเนี้ยนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะก็จะไปเรื่อยๆนะคะอันนี้น่าจะเป็น กระดูกกรามและฟัน อันนี้เป็นกระดูกกรามและฟันของชาละวันค่ะจระเข้นะคะจระเข้ อายุประมาณ150 ปี มีเยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เจอที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ เป็นบาซิโอ เชลิส มาโครไบออสอายุประมาณ150 ล้านปีแล้วค่ะ คืออะไรจับได้ไหมแอบเป็นเหมือนหินนะคะเป็นเหมือนหินนะคะ นะคะ นี่เป็นกรามจระเข้130 ล้านปีนะคะล้านปีนะคะพวกนี้130 ล้านปีหมดเลยนะ
ชี้ว่า
ส่วนใหญ่นะคะ
ไดโนเสาร์สายพันธุ์นี้เคยมีชีวิตอยู่ในบนโลกในยุคไทรแอสซิกตอนปลายหรือราว 230 ล้านปีที่แล้ว
อันนี้แผ่นกระดองเต่า
นอกจากนี้พวกเขายังพบความผูกพันที่ทำให้เชื่อได้ว่า
อันนี้เป็นแผ่นกระดองของเต่านะคะ อันนี้มีอายุประมาณ
อีไคโร
210 ล้านปีนะ
หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของทีเร็กซ์ไดโนเสาร์กลุ่มนี้
นะคะ เยอะมากเลยค่ะเราไปตรงนู้นต่อ
ที่มีชีวิตอยู่ในยุคครีเทชีสหรือเมื่อราว 6.6 ล้านปีที่แล้ว
อันนี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานในทะเล นี่นะคะ นะคะพื้นจะเก็บไว้หมดเลยแสดงว่า พื้นป่าแห่งเนี้ย เมื่อหลายพันหลายร้อยปีล้านปีที่แล้วเนี่ยสมบูรณ์มากนะคะ นี่ค่ะเป็นแหล่งที่สมบูรณ์นะคะ นี่กระดูกขาหลังท่อนบน นะคะ
และไดโนเสาร์กลุ่มนี้ขนาดเล็ก
ใหญ่มากนะเพื่อนๆนะคะ
นับได้ว่า
นี่ค่ะถ่ายนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมว่าสมัยก่อนนี้รวบรวมมา เดี๋ยวเราต้องถ่ายจากตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ยุคไทรแอสซิก ยุคไทรแอสซิกนะคะ ยุคไทรแอสซิกยุคจูราสสิกที่มาเรื่อยๆนะคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ คือโดยรวมแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าที่นี่สมบูรณ์มากเป็นแหล่งป่าที่สมบูรณ์มากนะคะแล้วมีภูเขาล้อมรอบนะคะ นะคะอุดมสมบูรณ์นะคะ ไปอ่ะมีอีกเยอะเลยค่ะนะเราจะค่อยๆดูไป นะคะ นี่ค่ะ คร่าวๆนะคะ ส่วนนี้นะคะ นี่คือเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ซากโครงกระดูกเกือบทั้งตัวของไดโนเสาร์ อันนี้เป็นซากโครงกระดูกทั้งตัวนะคะเกือบทั้งตัวของไดโนเสาร์นะคะ เป็นซากที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะอันนี้เป็นซาก ที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะถ่ายตรงนี้ เกือบทั้งตัวเลยค่ะสมบูรณ์ที่สุดเลยนะคะอันนี้ค่ะ นี่นะคะซากนี้นะคะ นะคะเราก็จะขึ้นไปดู ส่วนนี้ เป็น โครงสร้างโครงกระดูก ทั้งหมด อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้ที่พบเจอนะคะ ตอนที่พบเจอใหม่ๆนะคะ นี่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสัตว์กินพืชทั้งหมดนะคะ เป็นโครงกระดูกของไดโนเสาร์ที่กินพืชทั้งหมด ของสถานที่คือภูเวียงเนี่ยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ใช่ทั้งหมดเลยนะคะ ดูค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะตัวดิฉันเท่ากับเลยไปนิดเดียวนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดู อันนี้เป็นกระดูกขาหลังท่อนบนนี่เขาจะบอกไว้หมดเลยนะคะ ปะการังก็มี อันนี้ต่อไปจะเป็นสวนไดโนเสาร์มันก็เดี๋ยวดิฉันจะถ่ายแล้วก็คุยไปนะคะเดี๋ยวจะถ่ายแล้วคุยไปนี่ค่ะ อันนี้เป็นสวนไดโนเสาร์นะคะ เป็นสวนของไดโนเสาร์นะคะอันนี้เขาจำลองค่ะจำลองให้เห็นว่าธรรมชาติไดโนเสาร์เขาอยู่กันแบบไหนยังไงนะคะ ซึ่งตื่นตาตื่นใจมากนะคะแนะนำเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆ ได้แวะเวียนมาที่จังหวัดขอนแก่นนี้นะคะจะเลยจากตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ประมาณ80กว่ากิโลนะคะดีมากเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะมีน้ำตกด้วยค่ะ นะคะเขาจำลองให้เห็นว่าธรรมชาติที่ไดโนเสาร์เขาอยู่เนี่ย ซึ่งไดโนเสาร์ส่วนที่เจอทั้งหมดเนี่ยเป็นสัตว์กินพืชนะคะเขาก็จะอยู่ในแบบพื้นที่อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย นี่ค่ะมาเห็นไหมคะ นะคะ แล้วเขาก็จะมีประวัติด้วยนะคะ เขาก็จะบอกว่าเป็นรุ่นไหนเจอที่ไหนนะคะ อันนี้เป็นหินทรายนะคะเนี่ยก้อนหินเนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ก้อนหินนะคะนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ นะคะ มีหมดเลยค่ะ ก้อนหิน อันนี้ไข่ค่ะไข่ไดโนเสาร์ ก้อนหินอยู่สักครู่นะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะเอาใหม่ค่ะอันนี้เป็นก้อนหินเห็นไหมคะก้อนหิน อันนี้ไข่ไดโนเสาร์ค่ะ นะคะ ลักษณะของไข่ไดโนเสาร์จะเป็นแบบนี้นะคะเขาก็อธิบายคร่าวๆนะคะ เหมือนกับว่า ก็ต้องเอามา ปรับปรุงใหม่ที่มันแตกพังเสียหายแล้วเขาก็ต้องมาประกอบทำใหม่ขึ้นมานะคะ นี่ค่ะอันนี้ชื่อกินนรีอ่ะ นะคะกินนรีนะคะ นะคะ เด็กๆชอบนะคะแบบนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เขามีบอกไว้เลยนะคะว่า เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เนี่ยมีก้อนหินค่ะอันนี้เป็นหินชนวนนะคะหินชนวนนะคะ หินชนวนนะคะ นี่ค่ะดูหน้าก่อนเนี่ยอันนี้หน้าอาจจะเห็นไหม ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะตัวใหญ่ค่ะ พาเด็กๆมาเที่ยวได้นะคะ เห็นไหมคะ <laughs> นะคะ เห็นไหมหลากหลายนะคะหลากหลายนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวกินรีเหมือนกันนะคะตัวนี้กินรีนะคะเห็นไหมคะ เขาจะมีบอกหมดเลยนะคะเป็นประวัติว่า กี่ล้านปีสูงกี่เมตรนะคะอันนี้เป็นก้อนหิน หินทรายที่พบเช่นกันนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นพืช ปรงอ่ะอันนี้คือปรงก็คือเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวนี้มีเยอะเลยค่ะปรง อันนั้นก็เป็นต้นปรงสมัยก่อนนะสมัยเมื่อ200เกิดขึ้นเมื่อสมัย280ปีที่แล้วนะคะ ละ280ล้านปีที่แล้วนะคะปรงเนี่ยค่ะนะคะ นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นะคะเขาจะมีบอกหมดเลยว่าหิน ประมาณเมื่อไหร่เท่าไหร่ยังไงเนี่ยค่ะอันนี้ก็อีกตัวนะ เห็นไหมคะรายละเอียดจะอยู่ในนี้หมดเลยค่ะอ้าวเมื่อกี้ยังร้องอยู่เลยทำไมเรามาไม่ร้อง <laughs> นี่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือ ที่ดู เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือใครก็ตามที่ดูแล้วเนี่ยดูแล้วมีประโยชน์นะ เข้ามาพาลูกพาหลานเข้ามาเที่ยวนะคะ ดีมากเลยค่ะนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นไข่ไดโนเสาร์นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะไข่จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้ของจริงที่เขาค้นพบนะคะไข่ไดโนเสาร์นี่ของจริงที่เขาค้นพบนะคะมันกลายเป็นหินนะคะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่จำลองขึ้นมานะ แต่ตัวไดโนเสาร์ว่าจำลองแต่ตัวไข่เนี่ยของจริงนะคะ นะคะ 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 ส่วนตัวนี้ก็ภาพนี้เป็นรอยเท้าเลยนะคะอันนี้รอยเท้าจริงๆเลยนะคะ นะคะรอยเท้าจริงๆของไดโนเสาร์เนี่ย นี่นะคะ เห็นไหมคะรอยเท้าเห็นไหมคะ ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆนะคะ สถานที่ที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยคือสถานที่ที่เขาพบไดโนเสาร์จริงๆเลยนะคะ ซึ่งเป็นผืนป่าที่สมบูรณ์มากแล้วก็มีภูเขาล้อมรอบนะคะ อันนี้เริ่มส่ายหัวแล้วค่ะนี่นะคะ นะคะ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตอนต่อไปค่อยดูอีกนะมีชั้นบนอีกค่ะแต่เราต้องหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะต่อจากเทปนี้อีก จะต่อจากคลิปนี้อีกนะคะเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูข้างบนค่ะมีชั้นบนด้วยนะคะ อันนี้ ให้ดูคร่าวๆนะคะ